รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่รอด ฐิตวิริโย วัดสันติกาวาส อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก อดีตเจ้าคณะอำเภอพรหมพิราม ศิษย์ของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอพรหมพิรามสมัยก่อน เป็นศูนย์รวมของบรรดาโจรผู้ร้าย มีทั้งเสือที่เป็นสัตว์ และบักเสือที่เป็นคนเยอะแยะไปหมด เสือหลวยที่เป็นเสือที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด นอกจากนี้ก็มีเสือเสงี่ยม เสือดำ เสือม้วน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเสือต่างถิ่นเสียมากกว่า หลวงปู่รอดเล่าให้ฟังว่ามีเสืออยู่คนหนึ่ง เมื่อมันชอบลูกสาวบ้านใดมันก็จะถือเหล้าขวดเดียวเข้าไปสู่ขอเอาดื้อๆ เวลาขึ้นบ้านไหนมันก็จะพูดว่า พ่อแม่มารับไหว้เดี๋ยวนี้ กินเหล้าแล้วผมจะขอลูกสาวไปเลยนะ โยมพ่อของหลวงปู่รอดก็เป็นคนที่มีวิชา แต่ท่านไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ จนกระทั่งบวช เมื่อได้พบเจอเหตุการณ์บักเสือปล้นต่างๆ ก็เลยขอรับการถ่ายทอดวิชาจากโยมพ่อเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวและช่วยเหลือผู้อื่น ลูกสาวชาวบ้านที่ถูกฉุดไป หลวงปู่รอดได้เมตตาตามไปช่วยกลับคืนมาได้เกือบทั้งหมด โดยไม่กลัวพวกเสือแต่อย่างใด เพราะสมัยนั้นพวกเสือต่างๆ ต้องมาพึ่งบารมีหลวงพ่อ ซึ่งเป็นหมอแผนโบราณประจำตำบล ตกคืนนั้นพวกเสือมันมาตามคืน ท่านกำลังท่องหนังสืออยู่ได้ยินเสียงลั่นไกปืน 2-3 ครั้ง พอรู้ว่าถูกลอบยิง ก็รีบวิ่งเข้าไปในกุฏิไปคว้าขวานออกมา พร้อมตะโกนท้าพวกมันให้ออกมาฟันกันซึ่งหน้า แต่มันก็ไม่กล้าและล่าถอยกลับไป ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้น ท่านยังมานั่งคิดว่าเป็นเรื่องแปลกว่าดีที่ยิงไม่ออก รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่รอด องค์นี้พิมพ์ใหญ่เป็น1 ใน 89 องค์ สร้างน้อย เฉพาะศิษยานุศิษย์เท่านั้น จึงหายากมากๆ หลวงปู่ปลุกเสก1 ไตรมาส และหลวงปู่ได้นำเข้าร่วมพิธีอีกหลายพิธีที่ท่านได้รับนิมนต์ไปร่วมปลุกเสกด้วย รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่รอดพิมพ์ใหญ่ สร้างราวปีพ.ศ. 2510 กว่าๆไม่เกินปี 2520 ส่วนพิมพ์เล็กจะสร้างในปี 2528 เนื้อหาพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กต่างกันมาก พิมพ์ใหญ่เนื้อหาจัดจ้านมากๆ เนื้อออกเขียวในเหมือนพระพุทธชินราชอินโดจีน พระสร้างไม่ถึง100 องค์ นานๆจะพบเจอสักองค์นะคะ หายากมากๆ พระองค์นี้สวยแท้ เนื้อจัดจ้านชนิดดูง่ายๆ พุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ